สวัสดีครับนกออนทัวร์ครับผมวันนี้มารีวิวสินค้าให้ ท่านผู้ชมชมครับผม อันนี้บ่เกี่ยวนะครับผมอันนี้กับเขาวครับผม <laughs> ไปใจบิ๊กซี่มาครับผมตัวนี้ ได้กับเขาวมาหลายอย่างหลายแนวเนาะนี่นะครับผม หาใจบิ๊กซี่มาครับผมใจตลาดใจกับเขาวกับน้ำครับผม มารีวิวสินค้าที่มาส่งเพิ่งมาส่งครับผมสินค้าก็เป็นตัวที่เฮา ใส่เฮ็ดบ้านครับผม ตัวนี้อันดับแรกเลยครับผม ตัวนี้เป็นตัวตีปูนครับผม ใส่กับสว่านเนาะนี่ครับผม นี่หาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปครับผม ก็เป็นตัวนี้ครับผม ตัวนี้เรามาแกะชมกันครับว่ามันเป็นอหย่างเนาะตัวนี้ครับ เดี๋ยวแกะให้เบิ่งครับว่าข้างในเป็นหน้าตาแบบไหนครับ แกะถุงออกมาก็ ผมสั่งออกมา2ถุงครับผมนี่ครับ ท่านผู้ชม รู้ว่าครับว่ามันเป็นอหย่างครับผมนี่ครับผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาครับผม สั่งมา2แพ็กเกจ2ถุงครับผมนี่ครับ ถุงละ50ตัวครับผมนี่ครับ2ถุงก็เป็น100ตัวครับ นี่เนาะ ตัวนี้เป็นตัว ปรับกระเบื้องให้เสมอครับผมตัวนี้เนาะ สั่งมาสองตัวครับผม เดี๋ยวมาชมสินค้า กล่องนี้ครับผมตัวนี้ ได้สั่งมานะครับในราคาอยู่ที่1,300ครับผมตัวนี้ เดี๋ยวมาแกะข้างในกันครับว่าสินค้าหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนครับผม เดี๋ยวมาแกะกันครับ เดี๋ยวไปหยิบอุปกรณ์ครับผม มาแล้วครับผมอุปกรณ์เนาะ ไหนครับผม แกะกันรูสดๆครับผม สินค้าออกมาแล้วครับผม ตัวนี้ซิมี่ ป้องกันกระแทกมากครับผมป้องกันกระแทกเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้หน้าตามาสวยงามครับมีคู่มือครับผม คู่มือการใช้งานครับผมนี่ครับ ตัวนี้สวยงามครับผม นี่ครับผม อันนี้น่าจะเป็นในตัวสแกนครับจากทางร้านค้าเนาะ รายละเอียดการสั่งซื้อครับผมจากบริษัทเนาะเอามาส่งที่ภูเก็ตครับผม สินค้าก็ประมาณนี้ครับผมนี่ครับ สินค้าตัวนี้สามารถตัดกระเบื้องได้ฮอด80ครับผม80เส้นครับผมแต่ว่าผมสั่งมานี่ผมสิ เอามาใส่ตัวไอ้60เส้นครับผมว่า60คูณ60เนาะของอัน ตัวไอ้ กระเบื้องแกรนิตครับผมนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับขาปรับฐานครับผม ตัวนี้เนาะแล้วก็มีปรับ ตัวนี้ครับผมปรับระดับ ตัวนี้ แล้วก็มีปุ่มเซ็นเซอร์ครับผม เดี๋ยว ตัดตรงนี้แป๊บนึงครับผม นี่ครับ อาจจะกึกกึกกักไปหน่อยนึงครับผมนี่ครับ แล้วก็กดครับผมแล้วก็ใบตัดครับนี่ครับใบตัดก็ ประมาณนี้ครับผม ไปตัดกระเบื้องเนาะ มีเซ็นเซอร์ครับผม บ่ฮู้ว่ามันใช้งานได้บ่ เซ็นเซอร์ใช้งานบ่ได้ครับผม บ่เห็นเลยครับ บ่เห็นเซ็นเซอร์ครับเซ็นเซอร์ทำงานได้ครับผม แต่ว่าเปิดติดอยู่เลยครับแต่ว่ามองเดียวบ่เห็นครับผม เซ็นเซอร์ใส่บ่ได้งานบ่ได้ครับผมแต่ว่า มันมีแสงอยู่นิดนึงครับผมสงสัยถ่านเบิดครับ ก็ประมาณนี้ครับผมนี่ครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวไอ้ ประคองครับผมตัววัดเนาะเขาจะออกมาแบบนี้ครับ ใส่กล่องแพ็กเกจมาครับผม ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าคุณภาพก็ค่อยชมกันครับว่ามันสิใช้งานดีบ่ดีสิเข้าบ่เข้าเนาะ เขาเจ้าเคลมมาว่าตัวนี้แข็งแรงดีครับผม ไม่อาจจะเปิดไปนิดนึงครับผมนี่ครับ อันตัวนี้บ่เคยท่านเคยใส่ครับผมเพิ่งสั่งมาลองครับ แล้วก็มีขาเนาะขาปรับ ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมผู้ใดชอบก็ กดติดตามไว้สั่นกระดิ่งไว้ครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ